สวัสดีค่ะทุกคนแอนนี่เองนะคะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าจะได้ขึ้นเครื่องบินในรอบ สอง ปีนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนานมาก แต่มีโควิดนะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่แอนนี่ได้ขึ้นเครื่องบินเดินทางไกลนะคะ จะพาเพื่อนๆบินลัดฟ้าไปที่ประเทศออสเตรเลียด้วยกันนะคะ ในทริปนี้นะ มี challenge ด้วยนะแอนนี่จะต้องขับรถข้ามรัฐด้วยนะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปของแอนนี่ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าต้องไปตรวจ เอ ที เค นะคะที่สุวรรณภูมินะคะ เขาจะมีโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ตั้งจุดตรวจไว้ตรงนั้นเนอะเพราะว่าสายการบินของแอนนี่สามารถใช้ผลตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แอนนี่ก็เลยเลือกที่จะไปตรวจที่สุวรรณภูมิเลยนะคะ ง่ายดีนะคะ แต่ว่าแอนนี่อ่ะไม่เคยปั่นจมูกมาก่อนเลยนะ ตั้งแต่มีโควิดอ่ะใช้วิธีตรวจด้วยการตรวจวิธีน้ำลายนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะ โดนไม้แหย่จมูกครั้งแรกอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงมาก น้ำตาต้องไหลแน่ๆเลย แต่ตอนนี้อย่างหนึ่งนะคะ เกิดปัญหาแล้วทุกคน เนื่องจากว่า Grab นะคะ ไม่ยอมมารับแอนนี่ที่บ้านอ่ะ ตอนนี้แอนนี่รอแท็กซี่อยู่นะ แอนนี่เรียกแท็กซี่นะ ให้หมู่บ้านเขาเรียกแท็กซี่ให้นะ แท็กซี่ก็ยังไม่มาทุกคน flight นะ จะออกตอนแปดโมงแล้วอะตอนนี้ตีสี่กว่าแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยค่ะ ไม่รู้จะทันไหมอะตื่นเต้นสุดๆเลย สุดท้ายนี่ก็ต้องขับรถมาจอดที่สุวรรณภูมิเองนะคะ เนื่องจากว่าหาแท็กซี่ไม่ได้เลยเนาะ เป็นเวลาเช้า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสุวรรณภูมิแล้วนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันหน้างานนะว่าที่ไปตรวจ เอ ที เค นี่คิวยาวหรือเปล่า เพราะรู้มาว่าตอนเช้าๆเนี่ยจะมี flight บินอเมริกาเยอะมากนะคะ คนอาจจะเยอะนะ เอ๊ะโชคดีมาถึงมีที่จอดรถด้วย ลุ้นหนักมากกลัวมาถึงแล้วไม่มีที่จอดรถนะ สุดท้ายยังไงก็ต้องมาเสียค่าที่จอดให้สุวรรณภูมินะคะ เฮ้ยกะว่าจะนั่งรถสบายๆซะหน่อย จองไว้ก็ไม่มีคนมารับเรานะคะอืมแย่จังเลย สถานีต่อไปไปตรวจ เอ ที เค แย่จมูกกันจ้ะ เรามาถึงแล้วสุวรรณภูมินะคะ ผู้ร่วมเดินทางหนุ่มน้อยสองคน หนึ่งสาวนะคะ
กำลังจะตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะ
เป๋าตัวเองไม่ไม่เอามาสะพายไป
อยู่ข้างหน้าเอ่อ what is it called the booth.
ทำให้มัน
Oh yeah?
ของนั้นเนี่ย
Yeah.
What your channel?
สะพายไว้
Um Nini Kantida.
ฝากติดตามนีนี่การธิดาด้วยนะคะ
Thank you.
ตอนนี้อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะคะทุกคน งานเข้าอีกแล้ว รถก็ไม่มารับจากที่บ้าน อินเทอร์เน็ตก็มีปัญหาอีกนะ พี่ๆทางโรงพยาบาลสมิติเวชแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าเวลากระชั้นชิดแนะนำให้เปลี่ยน flight นะคะ เพราะว่าทางพี่ๆเขาก็ไม่สามารถการันตีได้เนาะ อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะ แต่ขอให้ทุกอย่างผ่านไปราบรื่นด้วยดีนะ สู้ๆสู้ๆค่าบริการคนละเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ค่าบริการคนละ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ๆเขาบริการน่ารักมาตรงนี้ได้เลยนะ นี่จุดตรวจนะ อยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วถ้าอินเทอร์เน็ตไม่มีปัญหาไม่เกินชั่วโมงนึงอ่ะได้ผลแน่นอนเลยนะ อยู่ตรงนี้นะคะ ประตูสามนะคะ จุดตรวจ เอ ที เค นะคะ นี่เลย บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะ คนก็ไม่ได้เยอะมากนะ มีคนก่อนหน้าอันนี้หนึ่งคิวเองนะคะ นี่นะคะ ที่ตรวจนะ เราก็มารอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราตรวจตรงนี้แล้วก็นั่งรอผลนะ พี่ๆเขาแนะนำให้เราไปรอที่ชั้นสามนะคะ ของโรงพยาบาลสมิติเวชนะ ยืนหรือนั่งคะ รอดชีวิตออกมาค่ะ พี่พยาบาลตรวจดีมากเลยนะคะ ไม่ได้เจ็บอย่างที่แอนนี่กังวลไว้ตอนแรกนะคะ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอผลข้างในนะ ร้อนมากเลยตอนนี้อยู่ข้างนอก มารับผลนะคะ นี่ผลได้แล้ว บริการเร็วทันใจมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไฟล์บินเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวยืนเล็งก่อนไฟล์ไหนของแอนนี่นะคะ นี้เรารอบนี้เราแลกตั๋วเครื่องบินมาใช่ไหม แลกไม่ทันคิดช้าแลกช้าก็เลย ต้องไปชั้น economy นะคะ ค่าเดินทางคนละ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คนเลยแอบเยอะนิดนึงเนี่ย
ของออสเตรเลีย ดี ที ดี ไม่ได้ทำ
อ๋อต้องกรอก ดี ที ดี ก่อนเดินทางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ออสเตรเลียต้องใช้นะคะ
อ๋อ ถ้าจะไปออสเตรเลียต้องกรอก ดี ที ดี ก่อนนะคะ
ต้องทำแล้ว
ตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะคะเดินทางปลอดภัยโชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ เกิดเหตุวุ่นวายมากนะ แอนนี่ไม่ได้กรอกเอกสารมาก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศออสเตรเลีย ต้องมายืนกรอกเอกสารนานมาก แล้วก็สุดท้ายทำไม่ผ่านนะในระบบเลยต้องถือเป็น paper ไปนะ กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ นี่ ได้ไปขึ้นเครื่องแล้ว คุณได้ไปต่อนะ หลังจากวุ่นวายเยอะ เดี๋ยวไปวุ่นวายอีกทีที่สนามบินออสเตรเลียนะคะ เข้ามาถึงข้างในแล้ว จุดเช็คอินตรงนี้นะ ไม่ได้มานานมากเลย เราไปนั่งที่เล้ากันก่อนนะคะ เพราะว่ายังเหลือเวลาอยู่นะ อันนี้ดูแล้วยังเหลือเวลาอยู่เดี๋ยว ไปนั่งที่เล้าแล้วก็ค่อยไปขึ้นเครื่องค่ะ หิวข้าวแล้วด้วย ถ้าใครเข้ามาถึงเร็วนะ ตอนนี้ ร้านค้าก็เปิดให้ช็อปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งก็ช็อปได้นะ แต่นี่หิวข้าวอันนี้จะไปกินข้าวก่อนดีกว่าไม่ช้อปปิ้งแล้ว คิดไปคิดมาว่าจะไม่ช็อปแล้วแวะบูการีแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ไซส์ M ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราลองไซส์ S ดู อื เมื่อกี้พูดตั้งแต่ต้นคลิปนะ บอกว่าจะไม่ช้อปปิ้ง เดี๋ยวลองไซส์ S ดีกว่า อันนี้น่าจะใหญ่ไปนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แต่เขาก็ใส่ง่ายดีเนาะ
จะเชิญครับ
อืม ไซส์ S พอดีเลย
น่ารักมากค่ะ เอารสกูให้ลองด้วย
สวยไหม สวยมากไหมคะ อืม นาฬิกาก็สวย มัวแต่ไปแวะช้อปปิ้งนะคะ เลยไปเล้าไม่ทันเลยอะ วันนี้เวลาแบบกระชั้นชิดทุกอย่างเลยนะ นี่ต้องจำ speed walk ละ ไป gate ก่อน เขาเรียกขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย gate อี เจ็ด นะคะของแอนนี่ เดี๋ยวต้องจำเลยคราวเนี้ย บรรยากาศสนามบินคิดถึงมากๆเลย ถึง gate แล้ว นี่เครื่องบินมาจอดรอเราอยู่แล้ว คนก็แอบเยอะอยู่นะเนี่ย รอขึ้นเครื่องกันเต็มเลย เมื่อกี้บอกว่าจะวิ่งไปแล้วอีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าวิ่งไปไม่ต้องขึ้นแล้วเครื่องเนี่ย เขาไปกันก่อนแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันบนเครื่อง รอขึ้นเครื่องนะ ฟ้าสว่างแล้ว เครื่องบินก็มาคอยแล้ว เหลือแค่เขาเปิดเกตให้เราเข้า เราก็เข้าได้เลยนะจ๊ะ ดีใจสุดๆเลยอ่ะ ได้ขึ้นไปบนฟ้าอีกแล้ว วันนี้หลังจากไม่ได้บินมานาน สองปีกว่า ขอให้ทริปนี้ทุกอย่างราบรื่นปลอดภัยกลับมาถึงประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆ ส่งกำลังใจเชียร์แอนนี่ด้วยนะ พร้อมแล้วเราไปขึ้นเครื่องกันค่ะ ไปขึ้นเครื่องกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดี
ที่นั่งนะคะ ขอบคุณค่ะจงใจเดินตรงไปด้านในเลี้ยวขวานะคะ ด้านในเลี้ยวขวาติดหน้าต่างเลยค่ะสองท่านเหรอคะ โอเคได้ค่ะ เดินตรงไปด้านในเลี้ยวขวาเลยค่ะเชิญค่ะด้านในเลี้ยวขวานะคะค่ะ
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ สามสี่ เค
เจียงนั่งนั่งนี้ก็ได้นั่งนี้ก็ได้ ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วนะคะ รอเครื่อง take off นี่ดูเครื่องบินดูเครื่องบิน ตื่นเต้นเหมือนเด็กเพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินครั้งแรก อย่างว่าเนาะเราไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนานมากอะอารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แอนนี่ก็นั่งอยู่ริมหน้าต่างเลยนะคะ flight นี้ก็ใช้เวลาการบินประมาณ เก้า ชั่วโมงนะคะ เก้า ชั่วโมงที่เราจะอยู่บนเครื่องบินเนาะก็ นั่งกันยาวๆไปเลย คงจะเมื่อยขาน่าดูเหมือนกันนะคะ <laughs> ทริปนี้ แต่ไม่เป็นไรสู้ๆ เพื่อที่จะไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ทีวีดูได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่าทีวีเนี่ยมีหนังให้เลือกเยอะหรือเปล่าเนาะ วันนี้แอนนี่นั่งชั้น economy นะคะ นี่ก็เป็นทีวีของชั้น economy นะ แล้วก็เขาก็จะมีรีโมทให้ตรงนี้นะ นี่รีโมทเนาะ เราไว้ ดึงออกมาเนาะ กดตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะ เราก็มาเลือกหนังเลือกฟังวิทยุเล่นเกมอะไรพอได้อยู่นะ ค่าเวลานะ เก้า ชั่วโมง หูฟังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หูฟังนะ ก็อาจจะแบบเจ็บๆหูนิดนึงนะ ถ้าเราดูนานๆนะ แล้วก็มีหมอนให้หนึ่งอัน หมอนให้หนึ่งอันนี่ การบินไทยนะคะ การบินไทยสายการบินแห่งชาติของเรารักคุณเท่าฟ้านะคะ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวดูซิ ช่องนี้มีอะไรมั่ง อ๋อ มีนี่นะ เขาก็มี ถุงนี่นะ เผื่อใครจะอ้วกอะไรอย่างนี้นะ มีถุงมาให้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรละ ตรงนี้ก็เป็นแบบเปิดออกมาเนาะ ทานอาหารได้เนาะ นี่เราก็สามารถแบบ ปรับดึงอะไรอย่างนี้ออกมาพอได้อยู่นะ ปรับมาได้อยู่นะ นี่นะ ก็แบบเก็บไปก่อนเพราะเรายังไม่นั้นเนาะ มาดูระยะขาดีกว่า ระยะขานี่ อันนี้นั่งหลังตรงก็ มีพื้นที่พออยู่นะ นี่นี่คนข้างๆแอนนี่เขายังไม่มาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ถ่ายให้เพื่อนๆดูข้างๆแอนนี่ เห็นไหม ก็มีระยะขาเหลืออยู่นะ พอได้อยู่นะ นี่ค่าเบาะ ก็โอเคนะ นี่นะ เบาะนั่งนะ ดีงามนะจ๊ะ ใช้ได้เลย เขามีตรงนี้ให้ด้วยนะ เนี่ยเราก็ปรับลงมาวางขาได้นะ ถ้าแบบใครอยากจะวางขานะ ปรับวางขาได้ แต่ว่าเดี๋ยวเครื่องจะขึ้นเนาะ นี่เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นไว้ก่อน เดี๋ยวโดนดุ <laughs> นี่นะคะ ก็นั่งเรียบร้อย Ready to take off นะคะ นี่เครื่องบินถอยหลังแล้ว อืมเอ้พี่เขาเอาผ้าห่มมาให้ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เครื่องก็เตรียม take off แล้วนะ ถอยหลังตั้งลำแล้ว ค่อยๆถอยหลังช้าๆ ดูสิ สนามบินบ้านเราสวยเนาะ สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินแห่งชาติของประเทศไทยนะคะ สวยงามมากเลย วันนี้เราบินกับการบินไทยรักคุณเท่าฟ้านะคะ นี่ดูท้องฟ้าสวยจังเลย ขึ้นมาข้างบนเหนือเมฆแล้วนะคะ คนเหนือเมฆตอนนี้แอนนี่คนเหนือเมฆ ไหนแอบส่องข้างล่างซิมองเห็นอะไรอยู่บ้าง นี่ไงเห็นบ้านคนอยู่ มองเห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงระดับหนึ่งแล้วนะ ถ่ายห้องน้ำให้เพื่อนๆชมนะคะนี่ เข้ามาห้องน้ำ ที่เป็นแอนนี่เอง ปิดก่อนเราก็ปิดตรงนี้นะคะ เผื่อใครเพิ่งขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วผ่านมาดูคลิปของแอนนี่นะคะ เปิดปิดก็คือตรงนี้นะ เปิดปิดนะคะ เขาก็จะมีกระจกให้หนึ่งอันนะตรงนี้นะ แล้วก็ ก็เป็นชักโครกง่ายๆตรงนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีน้ำหอมให้ตรงนี้นะ สบู่ล้างมือ แล้วก็มีก๊อกน้ำแบบนี้นะคะ ทิชชู่ก็มีให้นะเนี่ยทิชชู่นะ ก็มีทิชชู่แบบมาเช็ดหน้าด้วย ก็มีกระจกด้านนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของ ชั้นประหยัดนะคะ ห้องน้ำชั้นประหยัดนะคะ ใครที่เดินทางชั้นประหยัดก็จะได้ห้องน้ำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีหนังอะไรให้ดูบ้างนะ เข้าไปใน entertain ก่อน แล้วเราก็ไปเลือกเนาะ movie เลย ดูซิมีหนังอะไรให้ดูบ้างเนี่ย New this month เดี๋ยวลองเลือกซิ หนังก็ยังไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมีหนังอะไรน่าดูเลยอ่ะ เออ รีโมทแฮงอีกเอา กดไม่ไปอีกรีโมท แฮงไปเลยค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วประมวลผลช้า ดูสิกดไม่ได้เลยอ่ะ จะได้ดูหนังไหมเนี่ย ดูเรื่องนี้แล้วกัน เรื่องนี้แหละ No Time to Die น่าจะสนุกสุดละ Play now เลย ระหว่างรอทานข้าวเช้านะคะ เราก็ ดูหนังรอไปดีกว่านะเพื่อนๆทานข้าวเสร็จจะได้นอน เพราะว่าถ้านอนไปตอนนี้เดี๋ยวเขาก็เรียกเราตื่นมาทานข้าวอยู่ดี ดูหนังดีกว่า นมน้ำตาลไม่รับค่ะ
แต่ร้อนค่ะ
เดี๋ยวขอน้ำส้มแก้วหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอน้ำส้มมาเพิ่มหนึ่งแก้วด้วย นี่อาหารเช้า ใครนั่งสายการบินไทยนะ ต้องทานครัวซอง ครัวซองอร่อยมาก ก็นี่เป็นอาหารเช้าของแอนนี่นะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆชมดีกว่าว่าอาหารเช้าของแอนนี่เป็นอะไร เมื่อกี้คุณก็บอกทีนึงแล้วแอนนี่ก็ไม่ทันฟังว่ามันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดให้เพื่อนๆชมก่อน น้ำส้มจะหกไหมนี่ นี่ แอนแอนแอน อาหารเช้าดูดีนะคะ น่าทาน หิวแล้วหม่ำก่อนนะ นี่ขอชาเพิ่มก็ได้นะ นี่
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ใส่มะนาวฝาดด้วย ท้องฟ้าสวยจังเลย ดูท้องฟ้ากันนะเพื่อนๆ สวยมากเลยอะ ดูก้อนเมฆดิเรามองจากข้างล่างนะคือแบบใหญ่มากใช่ไหมเรามองจากบนเครื่องบินนะก้อนเมฆนิดเดียวอะ ดูทะเลข้างล่างสิ นี่ เห็นท้องทะเลข้างล่างด้วย แอนนี่นั่งอยู่ตรง ด้านข้างพอดีเลยนะ ตรงใบพัดเครื่องบินพอดีเลยนี่นะ ตอนนี้แอนนี่บินอยู่บนประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นตอนกลางของประเทศนะ ถ่ายให้เพื่อนๆชมข้างล่างกัน ดูสิ ล่างเนี่ยเขาจะเป็นพื้นดินดินแดงๆนะคะ ตรงเนี้ยมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ เป็นดินแดงๆหมดเลย ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ นี่ไงแอนนี่บอกว่าเราอยู่ตอนกลางของประเทศใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราจะไปซิดนีย์เนาะ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างกลางของเขาเนี่ย ที่ข้างนอกเป็นดินแดงๆเนี่ย ยังต้องใช้เวลาบินอีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่นะเขาบอกว่าเหลืออีกประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ นี่ time to destination นะคะ สาม ชั่วโมงเนาะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือตรงนี้ ซิดนีย์นี่เอง ใกล้แล้ว เราเดินทางมานี่ก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าบินประมาณ เก้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงกว่า เก้า ชั่วโมงนี่เราก็บินมาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าแล้วอะ เกือบ หก ชั่วโมงแล้ว ตื่นเต้นใกล้จะถึงแล้ว นี่ถ่ายให้เพื่อนๆชม สวยๆ ภาพสวยๆ ตอนนี้เหลืออีกแค่ชั่วโมงกว่าก็จะถึงแล้วนะเพื่อนๆ กำลังจะถึงเมืองแอดิเลดแล้ว พอผ่านเมืองแอดิเลดก็จะถึงซิดนีย์จุดหมายปลายทางของเรานะคะ เดี๋ยวก่อนจะเครื่องจอดเนี่ย เขาจะเสิร์ฟอาหารมื้อเย็นอีกมื้อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้จะได้ทานอาหารมื้อเย็นอีกหนึ่งมื้อ แล้วก็หลังจากทานอาหารเสร็จคิดว่าไม่เกิน สามสิบ นาทีเครื่องน่าจะลงค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ คุณเอาซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกไหมครับ
ขอเป็น
ทานกับบะหมี่อิตาเลียน
ซอสพริกดีกว่าค่ะ นี่อาหารเย็นแอนนี่ อาหารเย็นแอนนี่นะคะ เป็นกุ้งครีมซอสนะคะ กับสปาเกตตี้ ก็มีขนมปังมาด้วยนะ มีชีสด้วย มีขนมหวานด้วยอ่ะ
มามาเต็มเลย
สลัดเนาะ มีอัลมอนด์ มีน้ำ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอซอสมาเพิ่ม เปิดพาสต้าให้เพื่อนๆชมนะคะ พาสต้าซอสครีมกุ้งนะ ของแอนนี่ นี่ นี่ พาสต้าดูดีเหมือนกันนะ ดูดีเหมือนกันนะ ใช้ได้ คน คนนั่งข้างแอนนี่นะ ก็ทานกะเพราไก่ไข่ดาว เดี๋ยวเปิดให้ดูกะเพราไก่ไข่ดาวดีกว่า ขโมยเปิดคนนั่งข้าง นี่กะเพราไก่ไข่ดาวนะ ของสายการบินไทยค่ะ กินก่อนเนาะ เดี๋ยวเราอยู่ต่างประเทศเราจะคิดถึงกะเพราไก่ใช่ไหม กะเพราหมูกะเพราไก่ไข่ดาว อาหารไทยของเรา เครื่องดื่มแอนนี่ขอเป็นโค้กซีโร่นะคะ นี่ใส่น้ำแข็งให้ด้วย เราก็จะได้น้ำโค้กซีโร่นะ หนึ่งกระป๋องเลย นี่มาแล้วโค้กซีโร่ของแอนนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้มาหนึ่งกระป๋องเลย เราก็ได้มาทานของเราเองเลยนะคะ วางไว้ก่อน ได้หนึ่งกระป๋อง
ซีโร่
นี่ก็เป็นมื้อเย็นของแอนนี่นะ สรุปก็คือมีพาสต้าขนมปังนะ แล้วก็มีโค้กซีโร่หนึ่งกระป๋อง มีสลัดด้วย
นี่
มีขนมหวานด้วยนะคะ
ให้
ได้เวลาแล้วหม่ำก่อนนะ หันมาอีกทีข้างนอกมืดมากเลยนะเพื่อนๆ กำลังจะทานอาหาร ก็คือทานอาหารเสร็จน่าจะถึงพอดีเลย
มันเป็นเสบียง
มืดตื้อเลยตอนนี้ สภาพเพิ่งตื่นนะ <laughs> ทานอาหารเย็นนะคะ นี่ อืม อร่อยอยู่นะ ใช้ได้ กุ้งเขาก็ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เพื่อนๆดูดิ ไม่เล็กนะ ตัวใหญ่อยู่นะ อร่อยด้วย อร่อยด้วยนะ
Austrian Airlines Turkish Airlines
เครื่องลงจอดแล้วนะคะ เราเดินทางมาถึงออสเตรเลียกันแล้วนะคะ Welcome to Sydney ค่ะ คืนนี้อันนี้จะนอนที่โรงแรมใกล้ๆกับสนามบินนะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินไป หาทางก่อน เดินไปทางไหนนี่ เนื่องจากว่าทานข้าวแค่สองมื้อนะ บนเครื่องบินนะก็ยังหิวอยู่เลย เพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นเวลาไทยก็แค่ เท่าไหร่อ่ะ ทุ่มหนึ่งมั้ง ก็เลยแวะที่แมคโดนัลล์นะคะ แวะแมคโดนัลล์ซะหน่อย นี่อันนี้สั่งนี่มา เมนูโปรด Frozen Coke นะ อยากให้เมืองไทยมีจังเลย เมืองไทยไม่มีอ่ะ Frozen Coke นี่ สั่งไปกินที่ hotel ด้วย Chicken Nugget นะคะ แต่อยากให้เมืองไทยมีอันนี้ที่สุดเลยอ่ะ อร่อยชอบ แอนนี่ก็เข้ามาถึงในห้องพักแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลย เอาเป็นว่าทริปนี้เนาะ ก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ประเทศไทยมาถึงที่เมืองซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอนนี่จะไปรับรถที่แอนนี่เช่าไว้นะ เพื่อขับเดินทางต่อนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปขับรถเดินทางไกลๆสวยๆให้เพื่อนๆชมกันนะ แต่วันนี้ จะต้องขอลาไปก่อนเนื่องจากเหนื่อยมากนะคะ อยู่บนเครื่องก็นอนไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ เพราะว่าเราตื่นตั้งแต่ตีสี่เนาะหวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแอนนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้แอนนี่ด้วยนะคะ วันนี้นี่ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ